เอาละครับมาต่อกันใน อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับกับเกม Legend of Mana นะครับหลังจากที่ใน อี พี ที่แล้วนะครับเราได้ไปช่วย ศาสตราจารย์นะครับครูกฐินมานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูกฐินมานะครับเราก็ ใน อี พี นี้ก็จะเป็นการเฉลยเลยครับว่าทำไมเราถึงได้ถูกขั้นถูก เรียกว่าขั้นเนื้อเรื่องนะครับด้วยขั้นตอนการไปช่วยครูกฐินครับมาใน อี พี นี้ครับให้เรากลับไปที่เวิร์กช็อปของเราหลังบ้านของเรานะครับโอเคก็เข้ามาตรงนี้ครับก็จะมีเรียกว่าเด็กนักเรียนหนึ่งคนครับเขาก็จะเข้ามาครับสวัสดีครับผม ผมเพิ่งจะทำการสร้างห้องเวิร์กช็อปเพื่อเอาไว้ทำเครื่องดนตรีที่ใช้เล่นเวทมนต์ขึ้นมานะครับ ทางขึ้นบันไดเนี่ยอยู่ทางขวามือนะครับสำหรับห้องในการสร้างเครื่องดนตรีพอดีว่าทางโรงเรียนของผมเนี่ยสั่งให้ทำเครื่องดนตรีในสัปดาห์นี้ ผมก็เลยสร้างเวิร์กช็อปขึ้นที่นี่หวังว่าพี่คงจะไม่ว่าอะไรนะครับ งานของผมเนี่ยจะสำเร็จได้จำเป็นต้องใช้เหรียญแห่งธาตุด้วย พี่พอจะช่วยผมไปหาได้ไหมหรือเปล่าโอเคมีตัวเลือกสองข้อครับก็ช่วยและไม่ช่วยครับแน่นอนครับไหนๆมันก็มีภารกิจมาถึงมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านอยู่แล้วนะครับก็โอเคช่วยไปครับ ฟ้าเราก็จะเข้าสู่ quest ภารกิจของเราครับเครื่องดนตรีเวทมนต์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเป็นวิชาที่ ถูกสอนในโรงเรียนเวทมนต์นั่นเองนะครับอ๋อขอบคุณนะครับพี่ที่ช่วยชีวิตผมเอาไว้ได้เลย พี่จะหาเหรียญแห่งธาตุได้จากการเล่นดนตรีให้พวกผมขอเรียก Elemental Spirit นะครับเป็นภูตแห่งธาตุก็แล้วกันนะครับโอเคเพราะว่าจะพูดถึงวิญญาณนู่นนั่นนี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะงงเกินไปนะครับโอเคเอาตามนี้แล้วกันพี่จะหาเหรียญแห่งธาตุได้จากการเล่นดนตรีให้กับพวกภูตแห่งธาตุฟัง แต่ว่าพวกผู้แห่งแห่งแห่งธาตุเนี่ยจะให้เหรียญกับพี่ก็ต่อเมื่อพวกเขาชอบเพลงที่พี่เล่น เอาละไปตามหาภูตแห่งธาตุกันเถอะ โอเคแล้วก็ก็จะตัดกลับมาที่ที่ไหนไม่รู้ครับสักที่หนึ่งนะครับว้าวเราเจอภูตกันแล้ว ผมยังไม่เคยเห็นภูตเป็นตัวเป็นมาก่อนเลยนะเนี่ย ปกติแล้วพวกภูตพวกนี้จะไม่ค่อยออกมาในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนี่เราโชคดีสุดๆมาลองหาเหรียญแห่งธาตุกันเถอะ นี่ครับใช้เครื่องดนตรีนี้ได้เลย โอเคเราได้เครื่องดนตรีมาหนึ่งอย่างนะครับเป็นกลอง Earth Drum นะครับเป็นกลองอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเป็นธาตุหรือเปล่าด้วยนะครับก็น่าจะเป็นชื่อกลองแหละ ลองเล่นเพลงที่ชอบดูสิครับ ถ้าภูตชอบก็จะลอยเข้ามาที่นี่ ถ้าพวกมันไม่ชอบหรือเราอะทำการเก็บเครื่องดนตรีในระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะหนีหายไปครับ เมื่อภูตลอยเข้ามาใกล้มากพอให้เราไปคุยกับมันดู หากเราทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้เหรียญแห่งธาตุมา โอเคเราก็มีให้เราเลือกสี่ตัวครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น เรียกว่าประเภททำนองเพลงนะครับ อันแรกเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นเพลงประมาณเงียบสงบนะครับ หรือเป็นเพลงที่แบบเรียบๆนะครับ อันที่สองคือเพลงที่เกี่ยวกับเพลงเศร้าครับ หรือทำนองแบบเพลงเศร้า อันที่สามเป็นแนวสนุกสนาน นะครับ แล้วก็อันที่สี่เนี่ยเป็นแนวลึกลับครับ เอ่อเราเจอตัวอะไรนะ น่าจะเป็นเป็นลมหรือเปล่า งั้นผมขอเอาเป็นแบบเงียบสงบละกันอันแรก ผมคิดว่าอันแรกเนี่ยมันมันน่าจะง่ายอยู่แล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการเลือกนะครับเครื่องดนตรี ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเครื่องดนตรีเพียงแค่แบบเดียวนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า power เนี่ยอยู่ที่สามครับด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อ Menos Bronze Drum นะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคครับ มีอยู่ชิ้นเดียวไม่ต้องเลือกอะไรมากครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราจะเลือกได้นะครับหนึ่งแบบนะครับ ก็คือแบบ ดนตรีที่เราต้องการจะเล่นครับ เป็นเมโลดี้หรือเป็น harmony ครับเมโลดี้เนี่ยผมเข้าใจว่าก็คือเป็นเหมือนกับติ้ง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 เป็นเป็นเสียงแบบทีละคีย์นะครับ ส่วน harmony เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกับการประสานเสียง ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเห็นผลชัดเจนในตอนที่เรามีเครื่องดนตรีหลายๆ ชิ้นหลายๆตัวนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอเลือกอันแรกไปแล้วกัน คิดว่าในการสาธิตเนี่ยมันน่าจะไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรพวกนี้นะครับเลือกอันแรกน่าน่าจะโอเคอยู่ โอเค เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งเราใช้เครื่องดนตรีมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสที่ภูตจะลอยเข้ามาใกล้เรามากขึ้นเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลที่เราควรใช้เครื่องดนตรีให้มากที่สุด แต่ว่าตอนนี้มีแค่เครื่องเดียวก็ใช้เครื่องเดียวไปก่อนก็แล้วกัน โอเค แล้วก็ สตาร์ทเลยครับ เพราะว่าเราไม่มีเครื่องดนตรีนะครับ ตัวแรกเนี่ยถ้าเรามีเครื่องดนตรีหลายๆชิ้นเนี่ยเราสามารถเลือกเพิ่มได้อีกนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่ตัวเดียวเราก็สตาร์ทไปเลย start playing ครับ ปึกปักปึกปักปึกปักอ่านี่ไงมันเข้ามาได้อยู่ครับ มันเข้ามาได้อยู่ โอ้เยี่ยมไปเลย ดูเหมือนว่าพวกมันจะชอบนะ หาเวลาที่เหมาะสมเราก็เก็บเครื่องดนตรีแล้วก็รีบไปคุยกับมันซะ โอเค เดี๋ยวเราให้มันเข้ามาใกล้ๆก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยครับ มีตัวเลือกนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนเพลงหรือว่าหยุดการเล่นได้นะครับ มันน่าจะได้แค่นี้ใช่ไหม โอเคปึ๊บ ตอนนี้เร็วรีบไปคุยกับมันก่อนที่มันจะหายไปปั๊บปั๊บปั๊บอ่าหายไปหนึ่งตัวครับ อ่าไม่เป็นไรเราเก็บหนึ่งตัวก็ได้ครับ โอเค เราก็ อ่าต้องบอกว่ามันให้เหรียญมาบางเหรียญนะครับ ปึ้ง อันนี้เราได้เป็นเอ่อวิซินเวอร์น่าจะเป็นประมาณว่าควันสีเงินนะครับ ประมาณนี้ เอาได้สองเหรียญเลยนะครับ สามเหรียญเลย โอเค เยี่ยมไปเลย นั่นคือวิธีการหาเหรียญแห่งธาตุนั่นเอง เอาจริงๆ เกิดมาผมก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย เออผมเพิ่งจะอธิบายในสิ่งที่ผมอยากจะสอนไปแล้ว เอาละหลังจากที่เราได้เหรียญมาแล้ว เรากลับไปที่เวิร์กช็อปกันดีกว่า โอเค อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าไอ้น้องหนูคนนี้มันจะต้องสร้างเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ ฟิล เอาละงานของผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค แปลว่ามันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าแปลว่าเราข้ามขั้นตอนการสร้างไปเลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็สร้างเครื่องดนตรีเวทมนต์ของพี่เองได้แล้ว ขอให้สนุกนะครับ มีอะไรอยากจะถามอีกหรือเปล่า อืม อ่ะข้อแรกเลยแล้วกันครับมีตัวเลือกให้เราเลือกสามตัวนะครับก็คือสร้างเครื่องเครื่องดนตรียังไงนะครับตัวที่สองคือเหรียญมีไว้เพื่ออะไรแล้วก็อันที่สามคือไม่ถามอะไรครับก็เดี๋ยวถามข้อแรกดูก่อนละกัน เขาบอกว่าเครื่องดนตรีสร้างจากวัสดุหลักและเหรียญแห่งธาตุครับก็คือใช้อ่าเลือก primary material นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกเหล็กพวกอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือตัวเหรียญธาตุนั่นเอง พี่สามารถสร้างเครื่องดนตรีด้วยวัสดุอย่างเอ่อเมนอสบอลเป็นต้นโอเคเข้าใจครับเข้าใจได้จากนั้นก็ใช้เหรียญเพื่อเพิ่มเวทมนต์ให้กับมัน วัสดุและเหรียญที่พี่ใช้จะเป็นตัวกำหนดประเภทของเวทมนต์ มีอะไรจะถามอีกหรือเปล่าอ่ะข้อสองครับเหรียญมีไว้เพื่ออะไรครับเหรียญคือสิ่งที่ทำให้เครื่องดนตรีมีเอฟเฟกต์จากเวทมนต์ ประเภทของธาตุในเครื่องดนตรีจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัสดุและก็เหรียญ อย่าลืมเช็คให้แน่ใจว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญทองคำหรือเหรียญเงิน เกี่ยวอะไรกันครับหรือว่าเหรียญทองจะดีกว่าเหรียญเงินเพราะว่าเราเราได้เหรียญเงินมานะครับ น่าจะใช่แหละโอเคมาส่งผลต่อพลังและประเภทของเวทมนต์ในเครื่องดนตรีด้วย มีอะไรจะถามอีกไหมไม่มีแล้วครับ มีแค่สองข้อโอเคเราพบกันใหม่นะครับ อ่ะ อ๋ออีกอย่างนะครับ ผมอยากจะขอเหรียญที่พี่เพิ่งได้มาเมื่อกี้สักสองเหรียญได้ไหม ผมจะขอแลกกับเหรียญอื่นๆที่ผมได้มาจากเพื่อนให้ให้กับพี่นะครับโอเคแปลว่าอ่าเท่ากับว่าตอนแรกเนี่ยเราได้มาสามเหรียญใช่ไหมครับอ่าไอเด็กคนนี้มาขอไปสองเหรียญก็คือขอแลกนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเหรียญเหรียญอะไรนะเหรียญลมแล้วก็เหรียญออร่าผมน่าจะเป็นเหรียญอ่าคาดว่าน่าน่าจะเป็นเหรียญทองนะครับเหรียญธาตุทองแล้วก็อันนึงเป็นซาลาแมนเดอร์ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญธาตุไฟหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนึง โอเคแล้วก็ได้เหล็กมาด้วยนะครับได้ตัว material มาด้วย โอเคแล้วพบกันใหม่ครับ อ่ะทีนี้ครับมาเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าไอตัวเครื่องดนตรีพวกนี้เนี่ยมันมีผลอะไรบ้างครับก็คือเมื่อเราได้เครื่องดนตรีนะครับเราสามารถจับท่าจับนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้มาได้ครับเหรียญพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปใช้เรียกว่า add on หรือเอาไปใส่ไว้ในพวกดาบชุดเกราะนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มธาตุเพิ่มตัวภูตนะครับสามารถเรียกภูตมาใช้ได้ด้วยซึ่ง จริงๆอ่ะเราสามารถใช้วัสดุบางวัสดุสามารถอัปเกรดนะครับพวกอาวุธอะไรพวกนี้ได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำซึ่งผมมองว่าส่วนตัวนะครับตัว ธาตุที่ใช้ภูตเนี่ย มันค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการไล่ครับเราก็ด้วยความที่ว่าดาบของผมเนี่ยมันโจมตีช้าอยู่แล้วนะครับเราก็เป็นสายบูด้วยไม่ได้เป็นสายแบบหลบแล้วไปไล่คาถาอะไรประมาณนี้โอเคน้องกระบองเพชรของเราบอกว่าเครื่องดนตรีเสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่ะมาต่อก็นั่นคือประโยชน์นะครับของอ่าการเก็บเหรียญธาตุประมาณนี้ก็คือเอาไว้สามารถตีบวกพวกอาวุธอะไรพวกนี้ได้นะครับช่วยเพิ่มธาตุช่วยเพิ่ม skill effect ของคาถาต่างๆนั่นเองโอเคไว้มีโอกาสครับเดี๋ยวผมหลังไมค์แล้วผมจะลองเล่นดูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูแล้วกันว่าพวกธาตุพวกนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมเดาว่าภารกิจนี้น่าจะเป็นภารกิจหลังๆเลย โอเค เพราะว่ามันเป็นภารกิจที่อ่านี่ครับห้าสิบสี่เลยนะครับ เป็นภารกิจเกี่ยวกับพวกการตีดาบตีเหล็กสร้างโกเลมนู่นนั่นนี่นะครับ เป็นเอ่อเรียกว่าภารกิจที่แบบ ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับ ผมว่ามันสำคัญเลยนะครับ เราก็อาจจะเป็นภารกิจรองซึ่งทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับอ่ะมามาอ่านไดอารี่กันครับ ตอนนี้เจ้านายของฉันสามารถสร้างเครื่องดนตรีที่ห้องเวิร์กช็อปหลังบ้านได้แล้ว ว้าว เจ้านายของฉันสามารถเรียนรู้วิธีการจับเจ้าพวกนั้นได้จริงๆ โอเค เจ้าพวกนั้นก็คือภูตนั่นเองนะครับ มาเรียบร้อยครับ อี พี นี้อาจจะสั้นนิดนึง เดี๋ยวผมอาจจะพิจารณาครับลง detail สองคลิปเลยละกัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะสั้นครับ อ่า แล้วก็จริงอ่ะใจอ่ะ ผมอ่านเรียกว่าไง อ่าน spoil ตอนต่อๆไปนะ อ่า เนื้อเรื่องเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเนื้อเรื่องครับ อีกสาย อีกสายเนื้อเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการสู้รบของเผ่ามังกรต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้ชมใน อี พี หน้ากันนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ